นี้เรามาทำ น้ำยาขนมจีนกันนะครับ พอดีเรามีปลาทูอยู่ครึ่งตัวพอดีครับ เราก็ต้มน้ำนะน้ำ ร้อนนะครับ อันนี้เราโขลก ปลาทูพริกกระเทียม ใส่ด้วยกันแหละครับ น้ำเราก็ใส่ใบตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ มีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ นะครับอยู่ให้อยู่นาครับ ง่ายๆ น้ำยาขนมจีนปลาทู อย่างคักเนื้อหลายต้อง ปลานิลครับ ปลานิลนี่เนื้อเยอะ เดี๋ยวรอสักพักแล้วก็ต้องปรุงรสสักหน่อยนะครับ เกลือแล้วก็ใส่ไปแล้วครับนิดหนึ่ง ใส่ผงปรุงรสไปครับ สักช้อน ใส่ผงนัวจังหน่อยครับใส่หลายแซ่บหลาย นี่เราก็รอนะครับ รอนะเข้มข้นมันเข้ากันสักพักหนึ่งนะครับ ใกล้ได้ที่แล้วครับ น้ำพอดีหมอเจาะแล้วครับ แล้วก็ ใส่หอมลงไปนะครับ หอมชีไปเรื่อยผักบัว หอมบัว เพิ่มความหอมความนัวนะครับ นี่ก็ปรุงได้เลยนะครับ ว้าว โอ้น้ำยาเราก็เสร็จแล้วครับ ได้เวลาราดลงเลยนะครับ ว้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำยาขนมจีนแล้วครับ นี่ผักแล้วก็มี ใบแมงลักสักหน่อยนะครับ